สองหนึ่งเริ่ม
นะทุกคนเราจะมาสุ่ม Free Fire กันเราอยากได้ท่ามากท่าเปิดตัว
สามสองหนึ่งไปเลยทุกคน
เสร็จแล้วเราจะไปขาย
ได้เลยทุกคนโอ
โอ้โหโคตรเกลือ
้ เอาใหม่ทุกคน
เรียบร้อย เกลืออีกแล้ว
แล้วเราขายไอวอลมาทุกคน
โอเคนะทุกคน
สมมุติอันนี้เป็นชาวิน
โอเคนะทุกคน เราก็ได้เหมาตู้อีกแล้วทุกคน
มาเลยครับสลม
มาเหมาตู้อีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เฮ้ย ได้แล้วครับ
โอ้ย กว่าจะได้ โอ
ได้แล้วครับทุก้คน
ย
ทุกคนเราได้แล้ว
อุ้ย ทุกคนอย่าลืมเข้ามารับของนะ ใครเป็นสายเติมอ่ะ หูย
ใช่
ได้อันนี้เลย เติมเยอะเกิน
ไหนขอดูหน่อยโคตรเพชรหมดตัวนะครับทุกคน
เพชรหมดแล้วทุกคน โอเค เราก็จะ
ดู skin เลยของดู skill แล้ว
มามาดูท่าเปิดตัวกันดีกว่าทุกคน ไหนวะ นี่
นี่ค่ะ
อ่ะ นนท์เชิญพี่เข้ากลุ่มดิ
เดี๋ยวผมชวนเองอ่ะ
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
เดี๋ยวชวนไป
อ่ะ
โอ้บันไดมาใจมา
เชิญไปดิ เชิญพี่
อ้าวเดินมาได้
A new dawn of
ทุกคนดูนะ
พี่บอกว่า
civilization shall come after this endless night.
ส่ง คำ เช่น โอ้ย
นี่เป็นไงทุกคน
เอาสองก็จะมาใจมา
ขี่มาจากไกล
บายทุกคนเริ่มเล่น
โคตรเท่ทุกคนโคตรเท่
พี่แป๊บนึงนะ พี่ว่าแป๊บนึง อ่ะ
โอเคทุกคน พอแค่นี้แหละ ตังเราหมดตูดละ แล้วเดี๋ยวเรา
ตังเราไม่มีเลยอ่ะ
สุ่มได้เราจะไปขายต่อ บ๊ายบาย